สวัสดีครับ กล้ามเนื้ออกเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่สำคัญนะครับ ที่ทุกคนคิดถึงเป็นมัดแรกในการออกกำลังกาย โดยเฉพาะผู้ชาย ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้รูปร่างดูดีและใส่เสื้อผ้าดูเท่หน้าอกแบ่งออกเป็นสองมัดนะมัดแรกคือมัดอกมัดใหญ่นะครับผม ชื่อว่า pectoralis major major หน้าตารูปร่างคล้ายกับพัดเกาะมันอยู่ตรงบริเวณโคนแขน และเกาะผ่านมาเกาะตรงบริเวณใต้กระดูกไหปลาร้ายาวจนถึงตรงขอบซี่โครงด้านล่าง หน้าที่ของเขาก็คือ หมุนต้นแขนเข้าด้านในหรือว่าผลักหรือว่าขว้างนะครับผม มัดที่สองคืออกมัดเล็กหรือว่า pectoralis minor หน้าตารูปร่างคล้ายกับสามเหลี่ยมเกาะอยู่ตรงบริเวณด้านบนที่เยื้องมาทางด้านหน้าของกระดูกสะบักแล้วก็มาเกาะตรงบริเวณกระดูกซี่โครง หน้าที่ของมันก็คือม้วนกระดูกสะบักเนี่ยมาทางด้านหน้านะครับผม หลังจากที่เราได้รู้ข้อดีและโครงสร้างของกล้ามเนื้ออกไปแล้วนะครับผม ครั้งนี้เราจะมาทราบถึงปัญหาเกี่ยวกับการตึงของกล้ามเนื้ออกกันบ้าง ปัญหาที่หนึ่งคือปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไหล่ห่อหรือหลังค่อม ปัญหาที่สองคือปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดคอบ่าหรือปวดหัวนะครับผม เพราะอกคือตัวการสำคัญที่ทำให้กล้ามเนื้อคอบ่าตึง เรื่องที่สามคือปัญหาเกี่ยวกับการกดทับของหลอดเลือดและเส้นประสาทที่เลี้ยงลงแขนทำให้เกิดอาการชา และในทางการแก้ไขมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการยืด การยืดด้วยตัวเอง การยืดด้วยผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้กระทั่งการยืดโดยใช้อุปกรณ์ ควบคู่กับการออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง เพื่อปรับความสมดุลของกล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งให้มัน balance กัน หรือแม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมท่าทางในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นท่านั่ง ท่ายืน หรือแม้แต่ท่านอน ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมานั้น คือการเช็คร่างกายและการแก้ไขเบื้องต้น ถ้ายังไม่ดีขึ้นควรไปปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจประเมินร่างกายแบบละเอียดอีกทีนะครับ